ອ້າຍນີ້ລະບໍ່ມີເງິນຄຳ ມີແຕ່ໄຂ່ຫຳສອງໜ່ວຍນີ້ລະ. ອ້າຍນີ້ລະບໍ່มีเงินทองมากองให้น้องโอโยอาญา ລົດໃຫຍ່ອ້າຍນັ້ນບໍ່ມີ ມີແຕ່เวฟจีนคันเดียวนี่ละ ຊີວິດລະບໍ່ມີຫຍັງດີ ມີແຕ່ໜີ້ສິນມາຢູ່ມາຍາ เด้อนางเด้อ อาเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ อาเด้อ เด้อนางเด้อ.
เล่นนำน้องหั้นแหละ น้องอ้นก็บ่ได้อยู่ใกล้อยู่ไกลดอก อยู่ใกล้ๆ 100 กว่าโลแหละ จากกันไป ส่วนเฮ็ดงานหยังเฮาก็บ่ขอปิดเป็นความลับเนาะพี่น้อง งานหาเงินเนี่ย ได้เงินก็เอาพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างชาม เสิร์ฟอาหารเนาะพี่น้องเนาะ
ทะ เท ทึก ทัก ทึก ทิก ทัก เท ฮะ ทึง ทึง ทิง ทิง ทะ เทง ทะ จะ เทง ทิง จะ เทง จะ จะ เทง จะ จะ เทง เทง ทิง จะ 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 เนาะ เนาะ เอะ ฮะ ทึง ทึง ทิง ทิง ทะ เทง ทะ จะ เทง ทิง จะ เทง จะ จะ เทง จะ จะ เทง เทง ทิง จะ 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 เนาะ เนาะ โอะ ทะ เท ทึก ทัก ทึก ทิก ทัก เท ฮะ ทึง ทึง ทิง ทิง ทะ เทง ทะ จะ เทง ทิง จะ เทง จะ จะ เทง จะ จะ เทง เทง ทิง จะ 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 เนาะ เนาะ เอะ ฮะ ทึง ทึง ทิง ทิง ทะ เทง ทะ จะ เทง ทิง จะ เทง จะ จะ เทง จะ
ไปเล่นนำกันก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็จากต่างมาเล่นนำเพิ่นล่ะ อยากเห็นหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่น ก็บ่ได้เห็นได้พี่น้อง นัดเจอกันข้างนอก ให้หมู่เพิ่นออกมาจอดส่งอยู่ข้างนอกพี้ เขาบ่ได้เห็นฮอดหม่องมันดอกพี่น้องเอ้ย ไปเล่นนำกันก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
Oh my God! Wow!
ตาย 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 ตาย.